สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับที่สัมพันธ์นะครับกับเรื่องของศีลธรรมจริยธรรมนะครับ Elites นะครับกับทศพิธราชธรรมนะสองสิ่งที่จำเป็นต้องควบคู่กันไปหรือไม่นะครับ แน่นอนนะครับถ้าเราพูดถึงนะชาวต่างชาติเขาจะไม่เข้าใจนะทศพิธราชธรรมคืออะไรนะเพราะว่าทศพิธราชธรรมเนี่ยคือธรรมะนะของผู้นำนะของผู้ปกครองที่มีกล่าวไว้ในพุทธศาสนานะครับมีสิบประการนะครับแต่ผมคงไม่ลงรายละเอียดนะครับเคยพูดไว้หลายครั้งทีเดียว ว่าทศพิธราชธรรมเนี่ยหรือราชธรรมสิบเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าที่ชวนคุยว่า elite เนี่ยกับทศพิธราชธรรมเนี่ยนะเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องของความสงบเรียบร้อยความเป็นไปของสังคมประเทศแล้วก็สังคมโลกนะครับ คิดง่ายๆแบบนี้นะครับว่า ถ้าคนเรามีศีลธรรมนะแล้วเรามีผู้นำผู้ปกครองที่มีศีลธรรมนะกับเรามีผู้นำผู้ปกครองที่ไม่มีศีลธรรมเนี่ย บ้านเมืองโลกเนี่ยอย่างไหนสงบมากกว่ากัน เราก็พอจะเข้าใจคร่าวๆนะครับไม่ต้องพูดถึงราชธรรมสิบหรือทศพิธราชธรรมนะครับเอาแค่ศีลห้าก็พอนะถ้าเรามีผู้นำที่พูดจริงนะไม่พูดโกหก ผู้นำนะครับที่ซื่อสัตย์สุจริตนะไม่ทุจริตโกงนะครับถ้าเรามีผู้นำนะครับที่มีจิตเมตตากรุณานะครับนะไม่โหดร้ายนะครับนะไม่ รุนแรงกับประชาชนเนี่ยนะเราว่าแบบไหนดีกว่ากันนะนึกภาพออกนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งคร่าวๆนะ Elite เนี่ยเราก็เรียกว่าชนชั้นนำชนชั้นปกครองซึ่งยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยโดยมากก็คือนักการเมืองนะหรือว่าผู้นำรัฐบาลก็ได้นะครับ elite ซึ่งผู้นำ รัฐบาลนะครับนะก็ทำงานร่วมกับนะกลุ่มนะเอกชนซึ่งก็คือกลุ่มทุนนะครับหรือว่า ผู้ที่มีอำนาจทางเศรษฐกิจนะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะครับว่าการเมืองสังคมเศรษฐกิจการเงินเนี่ยมันแยกออกจากกันโดยเด็ดขาดเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า เมื่อได้อำนาจมานะทางการเมืองนะครับนะก็มีอำนาจนั้นในการบริหารจัดการนโยบายทางเศรษฐกิจและสังคมเพราะฉะนั้นมันสัมพันธ์กันหมดแต่ว่าเรามองสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องมองให้ออกนะเป็นมุมมองบูรณาการว่ามันสัมพันธ์กันหมด ดังนั้นนะครับ elite นะชนชั้นนำหรือชนชั้นปกครองเนี่ยนะถ้าขาดซึ่งศีลธรรมแล้วนะและยิ่งในพุทธศาสนาเราจะเรียกว่าราชธรรมสิบหรือทศพิธราชธรรม ถ้าขาดซึ่งคุณธรรมเหล่านี้แล้วนะครับเราก็จะมองเห็นนะปัญหาเกิดขึ้นในสังคมมากมายนะ หลายครั้งนะครับนะผมก็พูดให้ฟังว่าในประวัติศาสตร์นะครับเมื่อ elite ล้มเหลวนะคำว่า elite ล้มเหลวเนี่ยนะมันก็จะสร้างปัญหาขึ้นคือนะเมื่อ elite นะครับไม่ได้บริหารนะครับรัฐประเทศต่างๆนะสิ่งนี้เล่าจากประวัติศาสตร์นะครับ เราจะเห็นว่ามันก็จะเกิดความเหลื่อมล้ำนะทางเศรษฐกิจทางสังคมมากขึ้นมากขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับที่เราเห็นปฏิวัติในฝรั่งเศสนะครับปฏิวัติในรัสเซียนะและปฏิวัติในจีนเนี่ยจะมีมูลเหตุคล้ายคลึงกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าประชาชนชั้นกลางและล่างนะครับอดอยากหรือจะบอกว่าเดือดร้อนทางเศรษฐกิจก็ว่าได้ ในขณะที่ elite ชนชั้นนำนะครับที่อยู่ใน ราชสำนักนะเพราะสมัยนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยนะครับเขาก็ยังมี คิงอยู่นะในฝรั่งเศสนะครับในรัสเซียนะครับก็ยังมีคิงอยู่นะครับแล้วก็ในจีนเองก็ยังมีฮ่องเต้อยู่นะในปีช่วงเวลานั้นนะครับเราจะมองเห็นว่าช่องว่างนะครับหรือว่าแกปนะช่องว่างนะครับความเหลื่อมล้ำนะระหว่าง elite ชนชั้นบนเนี่ยกับชนชั้นกลางและล่างซึ่งเป็นประชาชนคนส่วนใหญ่เนี่ย มันห่างห่างจากกันมาก มันก็เลยเกิดแรงกดดันนะครับทำให้เกิดการปฏิวัติจากประชาชน ซึ่งในที่สุดแล้วเราก็จะเห็นแล้วนะว่าในประวัติศาสตร์นะซึ่งมันมีข้อเท็จจริงเกิดปรากฏออกมานะอย่างเช่นการปฏิวัติในฝรั่งเศสนะครับเมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้วนะการปฏิวัติ รัสเซียเมื่อประมาณหนึ่งร้อยปีที่แล้วแล้วก็มาปฏิวัติจีนนะครับก็เกือบเกือบร้อยปีที่แล้ว มันเกิดขึ้นมันเกิดมาจากนะ elite ล้มเหลว ชนชั้นนำชนชั้นปกครองล้มเหลว ล้มเหลวไงครับล้มเหลวด้วยหลักการง่ายๆก็คือขาดความเข้าใจ นะขาด ที่เราบอกว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนาคือขาดขาดความเข้าใจนะเข้าใจว่าประชาชนเนี่ยนะครับเขารู้สึกอย่างไรเขามองข้างบนอย่างไร นะครับมองถึงเรื่องของความพอเหมาะพอดีพอสมอย่างไรนะมองถึงเรื่องของศีลธรรมอย่างไรนะครับเพราะนั้นคือความว่าเข้าใจเข้าถึงก็คือว่าชนชั้นบนเข้าถึง นะประชาชนนะครับข้างล่างอย่างไรนะสามารถเห็นสุขทุกข์ความเป็นอยู่ของเขาในทางด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคมอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้น การเข้าใจเข้าถึงมันถึงจะเกิดการพัฒนาก็แปลว่า elite ในยุคสมัยนั้นล้มเหลว เมื่อสองร้อยปีที่แล้วในฝรั่งเศส elite ล้มเหลว นะเมื่อประมาณร้อยปีที่แล้วนะครับ elite ในรัสเซียล้มเหลวนะครับแล้วก็ไม่เกือบร้อยปีที่แล้ว elite ในจีนล้มเหลว นะมันก็เลยเกิด การเปลี่ยนแปลงนะครับจากทางภาคประชาชนขึ้นมาก็เกิดการปฏิวัตินะครับ นี่แหละครับความสำคัญนะครับที่เล่าสู่กันฟังว่านะครับ elite เนี่ยนะคือชนชั้นนำชนชั้นปกครองเนี่ยจะต้องเข้าใจเข้าถึงพัฒนา ซึ่งเราพูดภาษาง่ายๆคือเข้าใจเข้าถึงพัฒนา แต่จริงๆก็คือหลักการนะครับของศีลธรรมนั่นเอง หลักการของทศพิธราชธรรมนั่นเอง ก็คือราชธรรมสิบนั่นเองนะก็คือต้องประกอบด้วยอะไรอ่ะนะความสุจริตนะครับความจริงใจนะครับ ความมี เขาเรียกว่าปัญญานะที่จะสามารถเข้าใจนะครับนะ ประชาชนน่ะคนในปกครองของตนเองได้ เรานึกถึง elite elite ก็คือชนชั้นปกครองชนชั้นนำนะของสังคมก็คือยอดของพีระมิด นะถ้ายอดของพีระมิดเนี่ยซึ่งกุมอำนาจนะทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมเนี่ยแต่ไม่สามารถใช้อำนาจนั้นเนี่ยเพื่อจะบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนซึ่งเป็นฐานข้างล่างได้เนี่ย ทำให้มันเกิดช่องว่างความเหลื่อมล้ำห่างมากขึ้นเรื่อยๆ พูดภาษาง่ายๆคือ เขาไม่สามารถเข้าใจเข้าถึงพัฒนา ประชาชนใต้ปกครองของเขาเอง นะด้วยความสำคัญผิดด้วยความเข้าใจผิดนะครับอาจจะมองว่าประชาชนเนี่ยยังไงก็ต้องอยู่ใต้อำนาจตนเองนะครับแต่มองไม่ออกว่าประชาชนเนี่ยนะครับเป็นผู้หนุน elite มันถึงเกิดทรงพีระมิดขึ้นมา มันต้องหนุนจากข้างล่างขึ้นสู่ข้างบนมันข้างบนก็ต้องมีการใช้อำนาจกระจายลงมาให้เหมาะสมนะเพื่อรักษาสมดุลนะครับของพีระมิดเนี่ยนะจากล่างหนุนขึ้นบนบนก็กระจายอำนาจแล้วก็ ลดความเหลื่อมล้ำนะครับนะทางเศรษฐกิจการเมืองสังคมเนี่ยนะมันก็จะพึ่งพากันได้ ซึ่งถ้า เราเคยฟังนะครับนะที่ผมเคยพูดให้ฟังว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยนะพระพุทธเจ้าก็เคยบอกกล่าวไว้นะครับว่าสมัยก่อนเนี่ย ผู้นำหรือเรียกว่า elite เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรมันเกิดขึ้นมาจากนะครับเมื่อ สมัยเกิดโลกเนี่ยสมัยก่อนเกิดโลกเนี่ยมันถึงเกิดโลกมนุษย์เนี่ยนะครับ สมัยก่อนยังไม่มีผู้นำนะแต่มันก็จะมีคนที่ประพฤติตัวไม่ดีเกเรเกิดขึ้นมาในสังคมของมนุษย์ เพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยนะผู้ซึ่งเริ่มแรกก็ไม่มีผู้นำเลยครับแต่ มนุษย์เนี่ยใช้การปกครองด้วยใช้ศีลธรรมนะเป็นสำคัญ ก็คือเขาเรียกว่าใช้ธรรมาธิปไตยก็เลยตกตกลงใจตัดสินใจที่จะคัดเลือกผู้นำที่ประกอบด้วยสติปัญญาความเฉลียวฉลาดความเข้มแข็งและเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับเห็นไหมครับใช้ศีลธรรมเป็นเกณฑ์ก็คัดเลือกคนนั้นขึ้นมาแล้วให้อำนาจบุคคลนั้น นะเป็น คิงเป็นผู้นำของเขา ในการใช้อำนาจนั้นในการปราบคนไม่ดีคนชั่วนั่นเอง นี่แหละครับถ้าเราย้อนกลับไปในพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาเนี่ยจะพูดถึง ศีลธรรมเป็นใหญ่เรียกว่าธรรมาธิปไตยแต่สังเกตการเลือกไหมการเลือกเนี่ยเป็นลักษณะของประชาธิปไตยคือประชาชนเป็นคนเลือกผู้นำขึ้นมา แต่เลือกผู้นำโดยใช้ศีลธรรมในการเลือก ก็แปลว่าคนส่วนใหญ่เป็นคนเลือกก็เป็นประชาธิปไตย เลือกโดยศีลธรรมก็เรียกว่าใช้ธรรมาธิปไตยในการเลือก เพราะฉะนั้น ประชาธิปไตยที่ประกอบด้วยธรรมะหรือศีลธรรม หรือจะบอกว่า elite ที่ขึ้นมาเป็นผู้นำจะต้องมีศีลธรรมนะจะต้องมีทศพิธราชธรรมก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้ขาดไม่ได้ ชนชั้นผู้นำ elite ชนชั้นปกครองต้องมีศีลธรรมตามมานะมันจึงทำให้สังคมสงบสุขได้รับการยอมรับนะจากชนชั้นใต้ปกครองนั่นเอง จึงเล่าสู่กันฟังนะครับ และเรามองเห็นความล้มเหลวนะครับของ elite ในอดีตมา ก็เป็นเพราะว่าตรงนี้หายไปนั่นเองนะครับ ใครชอบนะครับฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ